สวัสดีครับ อัปเดตราคาทองคำวันนี้ประจำวันที่ สามสิบ ธันวาคม หกสี่ ทองร่วงอีก อัปเดตราคาทองล่าสุด ทองคำแท่ง ทองรูปพรรณบวกกำเหน็จ สวัสดีครับท่านผู้ชมอัปเดตราคาทองวันนี้ประจำวันที่ สามสิบ ธันวาคมกันนะครับสำหรับวันนี้ราคาทองปรับลดลงอีก หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทสำหรับช่วงเช้าครั้งแรกครั้งที่สองเพิ่มขึ้นมา ห้าสิบ บาท ส่งผลให้ตอนนี้ราคาลดลง หนึ่งร้อย บาทครับ ทองคำแท่ง เก้าสิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ รับซื้อที่ สองหมื่นแปดพันสี่ร้อยห้าสิบ บาท ขายออกที่ สองหมื่นแปดพันห้าร้อยห้าสิบ บาท ทองรูปพรรณ เก้าสิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ รับซื้อที่ สองหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อยสามสิบเก้า บาท ขายออกที่ สองหมื่นเก้าพันห้าสิบ บาท ราคาทองโลกกดสปอตอยู่ที่ระดับ หนึ่งพันแปดร้อยหนึ่ง ดอลลาร์ต่อออนซ์ ดัชนีเงินดอลลาร์ เก้าสิบห้าจุดแปดแปด เงินบาท สามสิบสามจุดสี่สี่ กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ